นะครับมองว่าซุปเปอร์บอนเนี่ยประมาทนะแต่ผมไม่ได้มองแบบนั้นนะ ผมมองต่างนะเดี๋ยวดูนี่เป็นช็อตนับเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยผมว่าเมาแล้วนะมึนแล้วแหละพยายามจะเรียบรวบรวมสติแล้วก็เนี่ยครับแม่มันหลบไม่พ้น จังหวะไปหมุนขวาด้วยแล้วก็โดนหมัดขวาด้วยของอิงกฤษนะครับไปเข้าทางหมัดพอดีเพราะอิงกฤษเนี่ยเขาต่อยหมัดคล้ายๆฮุกเป็นหมัด overhead นะครับนี่คือนับแรก
โอ้เป็นไปได้ไงครับพี่บอล
ถ้าใครดูเกมเนี่ยอาจจะมองว่า ซุปเปอร์บอนประมาทเนี่ยนับที่สอง เดี๋ยวให้ดูจบก่อนคลิปจบ พอจบปุ๊บเนี่ยนับที่สองเนี่ยก็ยังไม่ฟื้นนะผมว่านะ เดี๋ยวดูครับช็อตปิดเกมอีกทีที่ต้องบอกว่าวิญญาณเพชฌฆาตเขาดีมากนะเตะซ้ายต่อยขวาทิ่มท้อง เนี่ยครับแล้วก็ขวานี้ครับจบเกมเลยครับไม่ต้องนับเพราะว่าน็อกดาวน์3ครั้ง จบเกมก็ต้องบอกว่าเป็นผลการชกที่ช็อกนะครับช็อกแฟนมวยทั้งประเทศทั้งโลกเลยเพราะว่า ซุปเปอร์บอนเองเนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับของโลกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งทีนี้ ผมวิเคราะห์แบบง่ายๆเลยนะครับว่าซุปเปอร์บอนแพ้เพราะอะไรแฟนมวยหลายคนมองเฮ้ยประมาทเขานะครับ ไปคุยอย่างงู้นพูดอย่างนี้ก่อนชกแล้วก็ ประมาทอะพูดง่ายๆแต่ผมเองผมไม่ได้มองแบบนั้นนะอาจจะเป็นเพราะว่าผมอยู่วงการมวยมานาน ระดับหนึ่งด้วยแหละก็เลยมองแปลกไปจากชาวบ้านนิดนึงถ้ามองโดยภาพรวมแล้วโอเคหลายคนมองว่าประมาทแต่ผมมองว่าเขามั่นใจมากเกินไปแต่ว่าความมั่นใจมากเกินไปเนี่ยไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะที่ทำให้ซุปเปอร์บอนแพ้ในไฟต์นี้นะครับสังเกตได้เลยว่าอิงกฤษนะครับอิงกฤษอาราซอฟคนนี้เนี่ยมีความเร็วมากๆนี่แหละนี่คือจุดสำคัญครับที่ทำให้ซุปเปอร์บอนพลาดท่าเสียแชมป์โลกในประเทศไทยนะครับแบบที่ใครหลายๆคนไม่คาดคิดมาก่อนนะครับผมเองก็เหลือเชื่อเหมือนกันนะเพราะว่าอาราซอฟก่อนหน้านี้เราก็เห็นนะครับชนะสิทธิชัยเราก็อาจจะยังไม่เห็นความโดดเด่นเขาเท่าไหร่ในเรื่องของความรวดเร็วแต่ไฟต์นี้นะครับความเร็วของเขาผมกล้าพูดเลยว่าความเร็วของอาราซอฟนี่แหละอิงกฤษอาราซอฟนี่แหละเร็วกว่าร่างกายดีกว่าด้วยกล้ามเนื้อมัดกล้ามเห็นไหมวันชั่งน้ำหนักท่อนแขนเนี่ยใหญ่กว่าสิทธิชัยใหญ่กว่าทางด้านของซุปเปอร์บอนนะ ใหญ่กว่า ไม่ได้หมายความว่าเร็วกว่าแต่ดูเนื้อตัวครับดู body ดูร่างกายของเจ้าอิงกฤษตอนชั่งน้ำหนักเห็นว่า ร่องกล้ามท้องนี่ขึ้นแบบไม่มีแทบไม่มีไขมันเลยพูดง่ายว่าไขมันในร่างกายเนี่ยผมวิเคราะห์เลยนะว่าไม่เกิน 3% สำหรับอิงกฤษอาราซอฟขณะที่ซุปเปอร์บอนร่างกายดีกล้ามเนื้อดีแต่ว่าตามสายตานะครับผมคิดว่า ไขมันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 7 8 9เนี่ยประมาณนี้แน่นอนอาราซอฟไขมันต่ำกว่า 3% ซุปเปอร์บอนไขมันมีถึง 7% เนี่ยความเร็วต่างกันชัดเจน basic ดีกว่าประสบการณ์ดีกว่าแต่ถ้าความเร็วช้ากว่าความเร็วสู้ไม่ได้โอกาสแพ้มีสูงอย่างซุปเปอร์บอนเมื่อวานนี้นะครับสรุปผมวิเคราะห์ง่ายๆคือเรื่องของ physical นะครับร่างกายซุปเปอร์บอนเป็นรองแพ้ตั้งแต่วันชั่งน้ำหนักแล้วนะครับเพราะว่าอิงกิตอาราซอฟเราเห็นชัดเจนว่ากล้ามเนื้อทุกสัดส่วนของเขาเนี่ย lean หมดนั่นหมายถึงว่าการฟิตซ้อมที่ดีแล้วก็ไขมันในร่างกายน้อยมากๆนะครับนักกีฬาที่มีไขมันในร่างกายน้อย นะครับจะได้เปรียบนักกีฬาที่มีไขมันในร่างกายเยอะนะโดยเฉพาะ กีฬาที่ใช้ร่างกายใช้พละกำลังใช้ความรวดเร็วนะครับอันนี้คือวิเคราะห์แบบผมนะ แพ้เพราะว่าร่างกายสู้เขาไม่ได้ถามว่าเทคนิคซุปเปอร์บอลไม่เป็นรองใครบนโลกใบนี้นะครับความมั่นใจทุกคนต้องมีอยู่แล้วนักมวยเป็นเรื่องปกติแต่ว่าร่างกายเป็นรองนี่แหละมันเลยทำให้เกมการชกนะครับพอยืนไปแล้วเนี่ยต่างคนต่างออกอาวุธเนี่ยมันเห็นแล้วความรวดเร็วอาราซอฟเขามั่นใจแล้วว่าเร็วกว่าเขาก็เดินใส่เต็มที่เลยนะครับอันนี้เป็นมุมของผมที่วิเคราะห์ว่าซุปเปอร์บอลแพ้เพราะร่างกายจริงๆไฟต์นี้ประสบการณ์เทคนิคทุกสิ่งทุกอย่างดีกว่าแต่ร่างกายวันเมื่อวานนี้เป็นรองทำให้เขาต้องพลาดท่าเสียแชมป์โลกนะครับคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวท155 ปอนด์ของวันแชมเปี้ยนชิพให้กับอิงกฤษอาราซอฟไปนะครับอารา